พูดถึงคำพยากรณ์ของคนเกิดปีมะเมียนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีม้านั้นเป็นนักพูดผู้มีไหวพริบปฏิภาณ ย้ำนะครับว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดทุกการ รับชมหากว่ามีคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ม้านั้นเป็นสัตว์ที่มีบุคลิกที่สง่างามนะเพื่อนๆคิดอย่างนั้นไหมฮะมีความร่าเริงมีแววตาที่มุ่งมั่น ท่วงท่าที่สนุกสนานนะลองจินตนาการดูนะครับแต่หากว่าเมื่อไหร่เนี่ยม้าเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์อันแบบบีบรัดกดดันอะไรอย่างเงี้ย ม้าที่เชื่องๆนะโอ้โหมันสามารถกลายเป็นม้าพยศได้เลยทีเดียว ไม่สามารถที่จะมาฉุดรั้งเอาไว้ได้ถึงจะฉุดรั้งได้ก็ยากเหมือนกันนะฮะ หากคุณสังเกตนะครับ ในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยม้าเนี่ยอยู่รวมกันเป็นฝูงนะ คนเกิดปีม้าจึงไม่ชอบ การอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็มีความสามารถในการเป็นนักพูดนักเจรจาที่ดีพูดแล้วน่าฟังมีความเป็นผู้นำ แล้วก็พร้อมที่จะกระโดดขึ้นบนเวทีจับ mic โดยทันทีนะโดยที่ว่าเขาเนี่ยไม่ต้องมาเตรียมตัวก่อนโดยแต่อย่างใดเลยหรือบางคนอาจจะมีการเตรียมตัวบ้าง นะครับสามารถโต้ตอบคำถามได้เป็นอย่างดี ทำงานพร้อมๆกันได้หลายๆอย่างโดยที่ไม่เกิดอาการมั่วซั่วนะฮะ แล้วคนที่เกิดปีมะเมียนะฮะ เขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ทำตัวกลมกลืนไปกับกลุ่มคนแปลกหน้าในเวลาเดียวกันได้ นะฮะเพราะว่าคนปีมะเมียนั้นนะจะทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดชื่น ไม่ง่วงเหงาหาวนอน นะครับและสิ่งที่ใครๆให้การยอมรับก็คือว่าเขาหรือว่าเธอนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่หลอกลวงใครนะ เราอาจจะเห็นคนที่เกิดปีม้าเนี่ยกระตือรือร้นนะครับที่จะกระโจนเข้าหาความท้าทายต่างๆอย่างกล้าหาญแต่ว่าบางครั้งนะครับก็มีอุปสรรคเนี่ยมาขวางกั้นเหมือนกัน นะครับ จับหลักดีๆแล้วเนี่ยคนเกิดปีม้านะครับไม่ชอบการอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็มีความสามารถในการเป็นนักพูดที่มีปฏิภาณไหวพริบที่เป็นเลิศนั่นเอง นะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ทีนี้ เรื่องของคนปีมะเมียเนี่ย การซื่อสัตย์ของเขานะครับแน่นอนว่าเป็นข้อเด่นนะแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาครอบงำได้ง่ายๆเลย ปีมะเมียนั้นเป็นปีนักษัตรที่7นะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปม้า นักโหราศาสตร์จีนเรียกว่าหมาครับหรือว่า MA นะภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของความมีศรัทธาอย่างแรงกล้า เกิดในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา59 นาทีเดือนมิถุนายนราศีเมถุนนะครับ ลักษณะเด่นคือร่าเริงมีไหวพริบปฏิภาณฉลาดหลักแหลมอดทนอดกลั้น รักอิสระแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีโอ้ นะครับมีความเป็นผู้นำสูง แต่ว่าข้อด้อยเนี่ยต้องฟังหน่อยนะ อารมณ์คนปีม้านี่แปรปรวนนะ เอาแต่ใจตัวเองนะคุณว่าไหม นะใครที่ว่าเป็นปีม้าเนี่ยคุณฟังอยู่เนี่ยจริงหรือเปล่าแลกเปลี่ยนกับผมหน่อย นะครับ ไม่ถูกก็ขอโทษนะแต่ถ้าเกิดถูกเนี่ยผมอยากจะให้ คุณเนี่ยระงับจิตระงับใจการแปรปรวน อารมณ์ของคุณหน่อยอย่าใจร้อน นะฮะคิดอะไรให้เยอะๆฮะ อะไรที่ไม่มีสาระก็ปล่อยไปนะ ปี มะเมียเนี่ยมีพศ2449นะครับ2461 2473 2485 2497 2509 2521 2533 2545 และก็2557นะฮะ ทีนี้ มาดูประเด็นอื่นบ้างดีกว่าสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียสุขภาพของคนปีมะเมียนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคนเกิดปีนี้เขามีความกระฉับกระเฉงไม่ชอบอยู่นิ่งครับแล้วก็ชอบออกไป หาเหงื่อ แล้วก็ชอบอยู่กลางแจ้งนะครับทำให้ได้รับออกซิเจนมากกว่าเอาแต่ที่จะอุดอู้อยู่ในห้อง นะครับความเป็นอยู่ในบ้านของคนปีมะเมียก็ จะมีคนคอยช่วยดูแลเพราะว่าเขาเนี่ยหรือว่าเธอเป็นศัตรูของการทำงาน บ้านอย่างร้ายกาจนี่แหละ นี่อาชีพนะฮะอาชีพที่เหมาะสมเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ นักแปลภาษาครูสอนภาษาบรรณารักษ์นักหนังสือพิมพ์ มัคคุเทศก์นักบินนะฮะหรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแบบนี้นะครับสามารถทำได้นะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะ เรื่องการเงินนะ การเงินเนี่ยคนเกิดปีมะเมียนะครับเขาหรือเธอเนี่ยไม่เคยขี้เหนียวกับการใช้จ่ายเงิน ที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพื่อแต่งเติมความสุขให้กับชีวิตเพราะว่าเขาหรือว่าเธอนั้น นะ ก็จะคิดว่าเงินทองที่ได้มาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องแลกมากับเหงื่อ แลก กับแรงกายแรงใจอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับส่วนใครต้องการที่จะรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมิตรและก็ศัตรูของคุณปีมะเมียนั้นเป็นยังไง ของโปรดของคุณปีมะเมียสิ่งต้องห้ามอะไรอย่างนี้นะฮะคุณอยากรู้คุณเขียนมาใต้คอมเมนต์แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับก็ฝากหน่อย นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างสูงนะครับ ตรงไหนเป็นข้อดีก็เอาไปไม่ดีไม่ถูกใจก็ขออภัยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับนะในโลกโซเชียลแบบนี้ นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ครั้งถัดไปอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กันด้วย คุณจะได้ไม่พลาดนะครับทุกการรับชมสำหรับคลิปใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับผมก็พยายามทำมาทุกวันด้วย ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ